สวัสดีครับ คันนี้เป็น TOYOTA DYNA สี่ล้อใหญ่นะครับ สี่ล้อใหญ่เพลาลอย เครื่องดีเซล สิบสี่ บี สามพันหกร้อยหกสิบ ซีซี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ นี่นะฮะ ผมซื้อโดยตรงกับชลประทานนะฮะ ไม่ได้เปิดประมูลไม่ได้อะไรนะครับ นี่นะฮะ จดทะเบียนเป็นป้ายเล็กนะครับ โอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลานะฮะ เป็นเพลาลอยนะฮะ ข้างหลังเป็นเพลาลอย เครื่อง สิบสี่ บี นะครับ ถ้าช่วงที่ออฟโรดยังเที่ยวกันง่ายๆนะฮะ เครื่อง สิบสี่ บี นี่มีแสนขึ้นนะครับ สิบห้า บี นี่ไปไกลแล้ว ของ Toyota นะครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna รหัสรุ่นเป็น บี ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รถปี สองพัน นะครับ คันนี้ เป็นรถชลประทานนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็มาจดทะเบียนใหม่เป็นป้ายเล็กนะครับ ของชลประทานเก่าก็เป็นป้ายเล็กนะฮะ รถสมบูรณ์มากนะครับ ของชลประทานนะครับ ผมมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ทำระบบไฟใหม่ แล้วก็ดูนะฮะ น็อตหกรู ข้างหลังเพลาลอยนะครับ นี่นะ ภายในก็สมบูรณ์นะฮะ รถเบาะอะไรก็สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นของชลประทานนะฮะ ดูแลรักษาดีอยู่แล้วนะฮะ แอร์ไม่มีนะครับ ถ้าใครจะเอาแอร์เดี๋ยวผมติดตั้งให้ได้นะครับ นี่นะฮะ เครื่องยนต์ สิบสี่ บี นะครับ ของ Toyota นะครับ สามพันหกร้อยหกสิบ ซีซี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะฮะ วิ่งกันยาวๆได้เลยนะฮะ กระบะยาวนะครับ เดี๋ยวผมเขียนในคอมเมนต์ให้นะว่ากี่เท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้ผมวัดไว้แล้วผมลืมนะฮะ จดแต่ถ่ายรูปเก็บไว้แล้ว นี่นะฮะ รถวิ่งมา สี่แสนสี่ นะครับ สำหรับรถใหญ่นี่ก็ไม่ถือว่าเท่าไหร่นะฮะ รถนี่นะครับ เพจอยู่ตรงนี้นะฮะ ของชลประทานตรงรุ่นตรงเลขหมดเลยนะครับ เลขตัวถังเลขอะไรตรงหมดนะฮะ ผมเข้าไปตรวจมาแล้วนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวยกหัวให้ดูนะฮะ ไอตัวนี้เป็นตัวยกหัวได้นะครับ เนี่ยครับ รถปี สองพัน นะครับ เป็นป้ายเล็กนะฮะ สำหรับใช้ในเขตเมืองนะฮะ เขตกรุงเทพนะครับ ที่ติดเวลานะฮะ ยาวมากนะครับรถ เดี๋ยวผมยกหัวให้ดูนะครับ ได้ได้ได้ ช่วยพี่ยกหนัก เดี๋ยวให้เด็กมาช่วยยกให้ดูนะฮะ ไม่มีหลักยกนะครับ อ่ะ พอละ นี่นะครับ เครื่องยนต์ Toyota สิบสี่ บี นะครับ หรือใครจะซื้อไปใส่ออฟโรดนะครับ แทนเครื่อง สิบห้า บี ได้สบายเลยนะครับ แรงมากนะฮะตัวนี้ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีไอ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ นี่นะฮะ รถสวยเลยนะครับ นี่นะครับ TOYOTA DYNA รหัส บี ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เครื่อง สิบสี่ บี เพลาลอยนะครับ เครื่อง สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ สามพันหกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ พร้อมใช้งานครับ